ก็จริงๆถามว่าแซ่บไหมก็เอาเป็นว่าดูแล้วแบบว่า ถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน ละครแนวนี้ รสชาติแบบนี้ ดราม่าเข้มข้นนะคะแล้วนักแสดงทุกคนก็เต็มที่มากและบทละครก็ค่อนข้างจะซ่อนปมด้วยอย่างชื่อเรื่องเรื่องปมเสน่หาก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยมันมีปมอะไรยังไง
อืม
ต่างๆ ก็ต้องมาดูกัน แล้วเป็นการต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวน้องแพท กับเรื่องปมเสน่หาขายของนิดนึงนะคะ น้องแพทไม่เคยเล่นบทบาทที่แบบว่า
เซ็กซี่
เซ็กซี่ด้วย แล้วก็บทบาทที่แบบดราม่าแบบนี้ด้วย ในเรื่องนี้ก็ต้องมาติดตามว่าน้องแพทก็จะแบบมีบทแบบ บท love scene บทอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบค่อนข้างที่จะต้องแบบเหมือนเปิดเลยเรื่องนี้
เปิดตัว
เป็นการ grand opening น้องแพทเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดบิวต์ใหม่พี่เมย์ด้วยกับผู้จัดช่องสาม
เดบิวต์ทั้งคู่
เออเป็นไงคะกับบทบาทความเป็นผู้จัดเรื่องนี้
ค่ะ ก็ คือการเป็นผู้จัดเป็นอาชีพที่เมย์แบบ คือรักอะแล้วก็มันมากกว่าความเป็นเขาเรียกว่า มันมากกว่าการทุกอย่างมันให้ใจอะมากกว่าการทำงานรู้สึกว่าทุกๆอย่างเมย์จะเหมือนกับว่าใส่ใจเข้าไปมากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบประสบความสำเร็จ อยากให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอยากให้นักแสดงทุกคนที่มารับเล่นกับเมย์ทุกๆคนประสบความสำเร็จ คือคุณมารับเรื่องนี้คุณก็มีความสุขทั้งในด้านการทำงาน มีความสุขเมื่อได้ดูละคร คุณผู้ชมก็มีความสุขที่จะได้ ดูละครเรื่องนี้ด้วย มันทำออกมาจากใจจริง ๆ ก็มีความตั้งใจมากค่ะ แล้วก็มันการห่างหายจากการเป็น ตรงเป็นผู้จัดมาประมาณ 3 ปีกว่าได้ แล้วก็มาเริ่มตั้งที่เรื่องนี้เลยก็ตั้งใจมากๆค่ะ ตั้งใจมากๆ
พี่เกดเป็นไงคะเรื่องนี้
ครับ อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็จริงๆอย่างที่พี่เมย์พูดเลยคือผมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้คำว่าแซบนี่คือแบบชัดเจนแน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างเข้มข้นมากๆพวกเราอะเล่นเองเราเล่นไปถึงช่วงหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าช่วงนี้พีคแล้วนะมันก็จะยังมีพีคอีกพีคอีกแล้วก็แบบ ผมว่าคนดูเดาทางไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าน่าจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้คนดูติดตามละครเรื่องนี้ ใช่ครับ
แพทคะเป็นไงบ้างพี่เมย์ขายไว้ว่าเป็นการแบบ
เดบิวต์
เปิดซิงเดบิวต์
ค่ะก็อย่างที่พี่เมย์บอกค่ะคือเรามีความสุขกับการทำงานมากถึงแม้ว่าบทจะยากมากแล้วเราต้อง เหมือนเค้นทุกอย่างออกมาให้ได้ค่ะแต่ทุกๆวันที่เราไปทำงานเรามีความสุขมากจริงๆคือเป็นการทำงานที่หนูเชื่อว่าทุกคน happy กับบรรยากาศกองพี่เมย์มาก
แซ่บเบอร์ไหนคะในเรื่องของเรา
โอ้ย
โอ้ย
หาคำไม่ได้หาคำไม่ได้
ไม่ใช่มันเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำค่ะก็
เดี๋ยวต้องรอดูค่ะ
ใช
เดี๋ยวเปิดตั่ว teaser เร็วๆนี้ ทุกคนจะได้เห็นว่าแซ่บเบอร์ไหน
อ่ะ
แซ่บเบอร์ไหน
แพรล่ะเป็นยังไง
คะ
เป็นไงบ้างเรื่องนี้
แพรเป็นไงเป็นคนดีไหมเรื่องนี้เป็นคนดีไหมเดี๋ยวพี่ถามให้เป็นคนดีไหม
เป็นคนดีแหละ
ไม่บอกดีกว่า ให้ไปลุ้นๆว่ามันยังไงอะไรอย่างนี้ แต่จะบอกว่าคนเล่นเองอ่ะก็ยังแบบพอเข้าซีนเรารู้สึกเหนื่อยเองเลยใช้พลังเยอะไม่ใช่ว่าแค่แพ้คือทุกตัวละครเลยคือ เรื่องเนี้ยไม่ใช่ว่ามีตัวดีตัวร้ายแต่ทุกตัวละครคือเชื่อเฉือนมีเหตุผลคือแพรว่าอ่านบทไปแล้วมันสนุกก็อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามจริงๆเพราะมันสนุกจริงค่ะ
พี่ท็อปได้ข่าวว่าเรื่องนี้แซ่บกับผู้หญิงทุกคนในเรื่องเลย
<laughs> ครับผม
รับบทหนักนะคะ
เรื่องนี้รับบทหนักมากครับ เพราะว่าต้องรับมือกับ คนนี้คนนี้คนนี้โอ้เยอะมากเลยฮะ แล้วก็จริง ๆ แล้วเป็นบทที่ท้าทายมากๆ เป็นบทที่ยากมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่เมย์ที่มอบบทดีๆ แบบนี้ให้กับผมนะฮะ ปัญหาของเรื่องปมเสน่หาก็คือตัวนี้เลยนะครับก็อยากให้คนติดตามกัน
ว่าเราเป็นคนผูกปมหลายๆปม
ว่าไอ้ปมหลาย ๆ ปมเนี่ยมันจะมีวิธีการคลี่คลายยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันอย่างที่พี่เกตบอกเลยมันเรื่องมันค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ มีปมเยอะก็อยากให้ทุกคนติดตามกันความแซ่บการันตีแน่นอนครับ
อะไรหนักใจที่สุดคะเรื่องนี้ต้องเล่นเข้าฉากกับผู้หญิงหรือว่าบทดราม่าหรืออะไร
เอามันทั้งสองอย่างเลยครับ คือต้องบอกเลยว่าตอนแรกคือเข้า love scene เนี่ยเราก็ไม่คิดว่าจะแบบต้องแบบ ขนาดนี้อะไรอย่างงี้ แต่ว่าด้วยความที่พี่เมย์บอกว่าท็อป เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะต้องให้ดูหวือหวาให้มันแบบ real ๆหน่อยเขาก็อยากมีแบบให้ภาพสวยๆ ให้คนดูได้เห็น อีกแบบหนึ่งเนาะอาจจะไม่เคยเห็นกันในช่องสาม
love scene เยอะกว่าพระเอก
ครับ
พอๆกันค่ะ พอๆกันแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่า
แต่ผมไม่หนักเท่าพระเอก
แต่ต้นฉบับแบบเมย์เป็นคนตัดเมย์เห็นหมด
อ่า
ยังไง
ยังไงฮะยังไง
แต่ว่าออกมาเราก็เบาๆนิดนึง
โอเคโอเค
โอเคโอเค
ลุ้นเลยอะอยากดูเลยอะ
ดูเลยอ่ะพี่โยเป็นไงบ้าง
โยนเล่นเป็นคนดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงดังเลยใช่ไหม
เป็นไงคะเรื่องนี้ต้องของเราแซ่บ
แซ่บค่ะแซ่บจริงๆ เรื่องนี้มันมีความน่าสนใจไม่ใช่แค่ เฉพาะคู่พระนางที่เป็นพี่เกรทแพทโยว่า ตัวละครตัวอื่นหรือว่าคู่อื่นๆเนี่ยบทมันถูกจัดสรรมาให้ทุกตัวละครหรือทุกคู่เนี่ยมีบทบาทมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีซีนที่แบบต้องดูคู่นี้หรืออะไรอย่างเงี้ยคือน่าสนใจทุกคู่
น้องบ้านล่ะคะเป็นไงของเราเรื่องนี้แซ่บคู่พี่เขาได้ไหม
ของผมเป็นแนวพวกน่ารักน่ารัก
บ้าน
เฮ้ยก็จะเปิดโต๊ะเฉยเลยอ่ะเฮ้ยคุณเอาตีนไปเฉยเลยอ่ะ
เราก็จะปล่อยให้พวกพี่ๆแซ่บๆกันไป
อ๋อโอเคโอเคเราสายๆนะบ้านนะ
สายๆพอ
แล้วก็เป็นตัวทำให้เรื่องมันดู soft ลงนิดนึง
ก็เขาก็จะเป็นแนวสายหวานๆค่ะอันนี้ก็จริงค่ะ ไม่ได้สายน่ารักตามหน้าตาน้องเขา
เสียดายไหมคะไม่ได้แซ่บเท่าพี่เขา
ก็ ไว้ในอนาคตดีกว่า
อ่ะ
ไว้ในอนาคต
เป็นไง
อันใกล้
ก็แทบยิ่งกว่าค่ะ ไม่ใช่หรอกไปตีกับเขาตลอดเลยค่ะก็ทั้งใส่ๆแซ่บๆแล้วกันนะ
ใช่ แล้วก็มากองชวนเพื่อนๆเต้นนะน้อง
ก็บรรยากาศเพื่อให้บรรยากาศมันแบบว่า flow อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่อยากจะให้คนดูได้เห็นคืออะไรคะพี่เมย์เรื่องนี้
ก็น่าจะความสนุกค่ะของเรื่องค่ะ เป็นละครแนวดราม่าแนวถูกใจคุณผู้ชมอะค่ะ แล้วก็ คือมันครบทุกรสนะ ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วอุ้ยมีแต่เรื่องแซ่บๆหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ มีกุ๊กมีผสมหลากหลาย
ใช่
มีทั้งรัก มีทั้งจิ้น มีทั้งร้าย มีทั้งแบบไม่ใช่ละครที่จะมาแบบตบตบตีตีแบบว่าไม่มีเหตุผลนะละครเราบางคนอาจจะคิดว่าอุ้ยปกติมันต้องตบกันแล้วนะ แต่เราก็ยังไม่ตบนะ เราก็หมายความว่าเรา ดำเนินเรื่องด้วยความเป็นจริงอะค่ะไม่ได้แบบว่าโอ้โหอะไรก็ใส่ประโคมเข้ามาเพราะความแซ่บอย่างเดียวไม่ใช่ คือมันแซ่บด้วยมูลเหตุที่ควรจะเป็น มีเหตุมีผลของมัน
ครับ
ต้องดูค่ะต้องดูเพราะว่าเรื่องราวแบบค่อนข้างแบบ แนวถูกใจคุณผู้ชมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแนวนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไปแบบ แย่ง สามีเขาไปอะไรอย่างนั้นอย่างนี้กลับมาแก้แค้น มีเรื่องของปมที่ซ่อนเร้นอยู่ใครกันนะที่เป็นคนทำอะไร มันมีครบทุกรสในนั้น แล้วก็มีจิ้นพระนางอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ เยอะค่ะในมวลของเรื่องบางทีดูไปตัดไปยังไม่รู้แบบ ไม่รู้จะเอาอันไหนมาออกมามันเยอะมากมันดีมากมันเยอะมากแต่ทุกอย่างมันก็ต้องแบบตามแบบเขาเรียกว่าไงอะตามเวลาที่ต้องออกด้วยอะไรเงี้ยค่ะอยากจะเก็บไว้หมดเลยทุกอย่างแต่ก็ต้องไป
มีแอบเสียดายไหมคะซีนไหนที่แบบตัด
โอ้ก็เสียดายแต่บางทีมันก็ต้องไปต่อไปต่ออะไรเงี้ยค่ะใช่
ฝากเลยค่ะจะได้ดูเมื่อไหร่ยังไง
ก็ ฝากเรื่องปมเสน่หานะคะ on air วันพุธพฤหัสค่ะ เริ่ม on air วันแรกทางช่อง 3 วันที่ 6 เมษายนค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยครับ
ค่ะหลังข่าวหลังข่าว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ